สวัสดีครับ พี่น้อง พี่น้องว่าแม่นหยังนี่ครับ เป็นตะขาบนะครับ ตะขาบเพิ่นกอดไข่อยู่ กอดไข่ฟักไข่ครับ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นคือกัน อยู่ใต้สิ่งของนะครับ เอาออก เอาเอาสิ่งของออกแล้วก็เห็นนอนขดอยู่นี่ กอดไข่อยู่นี่ เบิ่งพี่น้อง เกิดมาเพิ่งเคยเห็น เขากอดไข่อยู่นี่คือสิไปไสบ่ได้เนาะ นี่ เบิ่งเถอะพี่น้องเอ้ย เบิ่งไกลๆครับ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นหวัดดีครับ